มันกำลังมาเมืองนี้พอดีเลย ขวาขวาขวา โอ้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  ในบ้าน อืมสวย สวย เฮ้ยมีอีกมีอีกมีอีก ตายหมด ยอด ไอ้นี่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 
Spotted enemy. Marking target location.
เฮ้ยเมื่อกี้มีคนอยู่อะ ไปไหนแล้ว
Roger. Spotted enemy. Marking target location.
อ้าวหมดเลยเหรอ โอ้ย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 อันนี้คนอันนี้คนอันนี้คน นั่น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 เอ้ยบนบ้านบนบ้านบนบ้าน อุ้ยตัวแจมอันนี้ตัวแจม เข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อน โอ้ยโอ้ยในบ้านในบ้านในบ้าน
Is eliminated.
โอ้โห
Please pick up my.
ห้องนี้แน่ เออ ตัวนอกตัวนอก สวยโอ้โหอย่างตึง พี่ชายน้องชาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนมา รถรถชุบมันรถมันไปชุบ ไป นี่ก็ได้นะ
Marking target location.
ลุยเลยเหรอ เออลุยไปเลยไปไปไปแลกได้เสีย ตัวเดียวมั้ง เออเอ้ยมีสองตัว มีอีกนะน่าจะมีอีก เติมยาก่อน มีปะวะ นามาละ โอ้โห โคตรตึง ตีตึงด้วยนะ เฮ้ย สวย มีอีกเหรอเนี่ย อ๋อน่าจะบอท เออหุ่นยนต์หุ่นยนต์ว่ะหุ่นยนต์ว่ะ มันยิงกับใครอ่ะ เปิดจุดละมันเปิดจุดละ โดนโดน จะบึ้มแล้วจะบึ้มแล้ว ยอมแพ้ยอมแพ้แล้วดิ จะบึ้มแล้วนะนะจะบึ้มแล้วนะนะ เฮ้ยตีไหนอันนี้ตีไหน สวย ไอ้รถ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  มันหนีวะ เข้าบ้านนี้ก่อนแล้วกัน เฮ้ยรถรถรถ ไม่เอาเดี๋ยวเปลืองกระสุน เฮ้ยนู่นนู่นนู่นไกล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  เฮ้ยระวังระวังระวังไปแล้ว น็อกน็อกน็อก เฮ้ย สวย ทีสุดท้ายมั้ง เอาดีเอาดี โอ้ยหนีแป๊บหนีแป๊บหนีแป๊บ น้องน้องหนึ่งน้องหนึ่งแล้วน้องหนึ่งแล้ว น้องหนึ่งแล้ว เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมาก สวยโอ้ยโอ้เรามีโอเบอีกแล้ว สุดยอดสุดยอด โอเคครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับโอ้สิบเจ็ดคิว